สวัสดีครับคุณผู้ชมสำหรับ Real Estate สาระบ้านวันนี้นะครับพามาชมอาคารพาณิชย์สร้างใหม่นะครับ2ชั้นติดถนนสี่แยกกองทรายสารภีจังหวัดเชียงใหม่ครับราคาเริ่มต้นเพียง 3,790,000 บาทนะครับโปรโมชั่นสร้างเสร็จแล้วนะครับ2ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะครับตรงนี้บอกเลยว่าฟรีค่าโอนจองเพียง 10,000 บาทเท่านั้นข้างในจะเป็นยังไงเดี๋ยวพาไปชมกันครับ